สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะพี่น้องค่ะค่ะ มื้อนี้ทางช่องก็เดินทางมาหาพ่อเซียนกลางดงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาตามหาแนวทางตัวเลขตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะสำหรับฮานอยวันนี้วันที่สิบสองกุมภาหกหกค่ะ ค่ะ มื้อนี้กะ มาสวยแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอา สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกขามโฆษณาเนาะค่ะ เขามาเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องได้ตามหาคลิปหาข่าวฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะ เอาจังไดกามาตามแอดไปถามไทยสำหรับแนวทางตัวเลขฮานอยกับพ่อเซียนมือนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะตามแอดมาค่ะ สวัสดีค่ะพ่อเซียนกลางดง
สวัสดีครับ คุณแหม่มพาโชค
ค่ะ
ครับผม
มือนี้พ่อเซียน ใส่หมวกปั่นนั่น้ฟ้ากระหังแต่พ่อเซียน
โอ ขึ้น เสียหญ้า หุ่นมะเขือครับ
โอ้เสียอย่างหุ่นมะเขือ
ทำงานทำงานครับผม
อืม
ไปเสียทำงานนะ หญ้าหลายนะ
ค่ะ
หญ้าอยู่ผักหลายก็เลยนั่น แต่ว่า เป็นได้เมื่อวานนี่คุณแหม่มพาโชค
เมื่อวานนี่บ่เมื่อวานแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนนั่น
ครับ
เข้าแต่เฉพาะกิจลางเนาะค่ะพ่อเซียนให้มาหกแปดห้ามันออก
ครับ
ตัดเลนมันก็คือเก้าห้าพ่อเซียนเฉพาะกิจล่างน้อยเดียวพ่อเซียน
โอ้มันก็ มันก็ ครับ มันก็บ่เต็มที่เนาะ
ค่ะ
บ่ปานใดนะ
ค่ะ
เอามื้อนี้เอาไม่เอามันเต็มที่เขาเก่ามื้อนี้
ค่ะ
เอ้ยจังหวะบ่เซียนแบบ มันคือออกไปซั่นเนาะ
ค่ะ
เอาใหม่เนาะมื้อนี้เนาะ
เอามันก็มีเขามีรุดล่ะค่ะพ่อเซียน
ครับ
ค่ะ
ก็ได้บ่เต็มที่มันเป็นตัวกลับเนาะ
ค่ะมันก็
เอาก็น้อยเดียวนะ
มันก็
น้อยแรกคนก็ซื้อยากพร้อมกัน
สถิติพ่อเซียนมันเข่ายาวมาได้เก้ามือแล้วเด้พ่อเซียนเมื่อวานนี้
ครับ ว่ามันก็เลยเป็นนั่นเนาะมื้อนี้มันก็สิ
ค่ะเมื่อวานนี้เป็นมือวันที่สิบล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็
ก็บ่หลุดตามบ่เต็มที่เนาะ
ค่ะแต่บ่รู้แต่ว่ามันก็บ่เต็มที่สำหรับเอฟ
ครับมันเป็นตัวกลับเนาะ
ซีท่านใดที่เอ่อเพิ่นลงทุนเฉพาะกิจได้นี่เพิ่นก็ได้อยู่แต่ว่าบางท่านเพิ่นก็ลงทุนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ แม่นแม่น
เอา แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดหรอพ่อเซียนค่ะ ซึ่งเอ่อ แนวทางก็ มื้อนี้หวังว่า แตกโป่งปังสามตัวเนาะพ่อเซียนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าพ่อเซียนก็ตั้งใจเฮ็ดอยู่เฮ็ดไปแต่โดนแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่พระโชคเพิ่นมาช่วย
ค่ะ
พ่อเซียนเฮ็ดไว้แต่เช้าๆก็เฮ็ดไว้แต่โดนแล้วล่ะ กันแล้วกันอีกอยู่มื้อนี้ก็ได้
ค่ะ
ครับ เอาคิดว่าสิเข้าอยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี พ่อเซียนก็มั่นใจอยู่ ครับ
ค่ะ
ที่หลุดก็บ่หลุดอยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
แต่มันก็คือว่ามันบ่บ่เต็มที่ปานใดเนาะคุณแม่พระโชค
ค่ะ ค่ะ
ครับมันเป็นตัวกลับนะ เสียในหกหามันออกเก้าหาเนาะ
ค่ะ
เอาไหมมื้อนี้
ค่ะ
เฮ็ดยังอยู่คือมาสายเลยคุณแม่พระโชค
โอ้ยแม่มพระโชคก็เวียกหลายพ่อเซียน
เออพ่อเซียน ท่าจังโดนเลย
แม่มพาโชคนี่เวียกหลายเด้พ่อเซียน
เฝ้าปล่อยแต่เช้าๆเลยพ่อเซียน
ค่ะ
เฝ้าปล่อยที่สิได้ไปหาเกียร์ตัวใหม่นะ
ค่ะ
ก็เรื่องอื่นๆก็พ่อเซียนก็หยุดไปก่อนช่วงนี้เพราะว่าทำบุญทำหยังก็บ่ทันให้
ค่ะ
เอฟ ซี เอ่ยถึงดอกพ่อเซียนก็บ่เอ่ยถึงเพราะว่าให้
ค่ะ
เอฟ ซี มันมานก่อน
ค่ะ
จัก สามสี่ มื้อต่อกันพ่อเซียนก็จังสิมาบอกบุญเรื่องนั่นล่ะเรื่องที่เฮ็ดของทางวัดล่ะช่วงนี้ก็หยุดพักไว้ก่อนเนาะเรียกว่าได้เข้าเต็มที่นะยังซัมเมอร์เข้าไปก่อน เอฟ ซี มานซะก่อนจังว่ากันเนาะคุณแบบเนาะ
ค่ะ
เห็นใจ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นลงทุนมันก็บ่ได้บางคนก็บ่ได้บางคนก็ได้ทุนคืนจังซี้
ค่ะ ค่ะ บางท่านเพิ่นก็บางท่านเพิ่นก็มื้อใดออกเพิ่นก็บ่ได้ลงทุนค่ะ
เอาให้ แม่นก็
ก็ต่างคนต่างเห็นใจกันล่ะพ่อเซียนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะพ่อเซียน
ครับผม ครับ
ค่ะ
ก็อยากทำบุญอยู่ดอกแต่ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้หมานก่อน
ค่ะ
เออมันเข้าปังๆจัก สามสี่ น้อยจัก สองสาม มื้อจังซี้พ่อเซียนก็ยังสิเว้าถึงเรื่องเฮ็ดบุญเนาะเป็นสะพานบุญครับผมเห็นใจ
ค่ะ
เอฟ ซี คือกัน
ค่ะ
ซื้อบ่ถือมันก็หมดเงินหมดทองเนาะ
ค่ะ
เออเวลาพ่อเซียนเว้าไปก็สิว่าโอ้พ่อเซียนท่านใดๆเด้อมันบ่ล่ะ
ค่ะ
อืมเอาเซียนก็ตามนี้ล่ะ
ค่ะ
ครับเห็นใจ เอฟ ซี ดอก
ค่ะ ค่ะสำหรับเอ่อแนวทางฮานอยมื้อนี้พ่อเซียนก็เฮ็ดไว้แล้วเด้เนาะพ่อเซียน
ครับเฮ็ดไว้แต่เช้าๆนะครับ
ค่ะวันนี้ก็สำหรับแนวทางฮานอยนี่มื้อใดแนวทางฮานอยบ่เข้าหรือว่ามันเข้าน้อยเดียวคือจังมื้อวานนี้เนาะพ่อเซียนเนาะมันเข้าเฉพาะกิจพ่อเซียนก็ซีเรียสคิดนำ
ครับ ครับ
เอฟซีพี่น้องพ่อเซียนก็ได้ผู้เพิ่นเฮ็ดแนวทางฝากเนาะ
ครับ ครับแม่นพ่อเซียนอยากให้มันแตกอยากให้ได้ล่ะให้
ค่ะ
เอฟซี
ค่ะ
ได้มันบ่ได้เนาะคือว่าล่ะอ๋อมื้อนี้ก็คิดว่ามันสิสมหวังอยู่ดอก
ค่ะ
เอฟ ซีครับผมต้องเป็นวันของเฮาจักมื้อแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พ่อเซียนว่าแม่มพระโชคเอ้ยมื้อใดแนวทางตัวเลขบ่เข้าหรือว่าเข้าน้อยเดียวนี่พ่อเซียนก็คิดหนักเป็นห่วง เอฟ ซี ย้าน เอฟ ซี เสียเงินนำจังซี่นะพี่น้องค่ะพ่อเซียนผู้เพิ่นเฮ็ดแนวทางเพิ่นก็ว่าโอ้ยคันมื้อใดแนวทางเข้าก็เออเอาดีใจนำ เอฟ ซีมื้อใดบ่เข้าก็
ดีใจนำเอฟซี นะอืม
<laughs> ปวดกระมับโลดพ่อเซียนก็ได้
อืม เห็นใจ เอฟ ซี นะลงทุนไป
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะ
ซึ่งพ่อเซียนเพิ่นก็มีน้ำใจเนาะพี่น้องเพิ่นคำนวณแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
เห็นได้ได้เวลาแล้วบ่คุณแม่
ค่ะ
ได้เวลาบ่
เอาเอากะ
อ่าพ่อเซียนก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะใกล้วาเลนไทน์แล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็วันวาเลนไทน์แล้วตัวนี้พ่อเซียน
จังว่าจะเป็น ของขวัญให้พี่น้องนำ
ค่ะ
ครับมื้อนี้มีแต่น้อยอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์มีแต่ฮานอยค่ะ
วันอาทิตย์อ่าสามตัวพ่อเซียนก็ให้ไปที่มื้อนี้เนาะหกสองสี่
ค่ะ
เป็นตัวเน้นตัวนี้หกสองสี่แล้วพี่น้องเด้อสองตัวก็มีแปดสอง
ค่ะ
ศูนย์สี่ หกศูนย์ แปดสี่แล้วก็แปดหกโอ้มันนี่แปดลายมันนี่
ค่ะ
เอาอีกเทีนึงเนาะ สามตัวพอเทียนไงไปที่หกสองสี่
ค่ะ
ครับสองตัวก็มี แปดสอง ศูนย์สี่ หกศูนย์ แปดสี่แล้วก็แปดหกครับพี่น้องเอาจดไว้เด้อ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี กันแคปแคปกะแคปจดกะจด
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใด
เออคุณพ่อคุณแม่เฮาผู้ใดก็
คุณพ่อคุณแม่ท่านใดแค่บ่เป็นกระจดเด้อค่ะเด้
จด ครับผู้ใด
อ พ่อเซียนอย่านอนมาทางนี้ตัวหนังสือค่ะ นั่นตั้งไปทางนั้นละค่ะ
นะจดเอาพี่น้อง
ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะอ่านให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ สิบสองกุมภาหกหกเซียนกลางดงฮานอย หกสองสี่เป็นตัวเน้นเด้อค่ะพี่น้องหกสองสี่เด้อค่ะ ส่วนตัวรองมีแปดสองศูนย์สี่หกศูนย์แปดสี่แปดหกค่ะ อย่าลืมว่าเลขหกกับเลขเก้าเด้อของพ่อเซียนเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ตัวเน้นของพ่อเซียนก็คือ หกสองสี่ล่ะค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนนี่เข่าชุดเน้นโตเน้นสามโตนี่ก็คือเมื่อวานนี่ก็เข่าเฉพาะกิจ ห้ามือ ห้ามือซ้อนละเข่าโตเน้นชุดเน้นเนาะค่ะมือนี้ให้แตกสามตัวชุดเน้นเด้อพี่น้อง
ครับแม่นแม่นครับ
ค่ะ
เขียนก็ว่าซั่นล่ะ
เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรอคอยแคปหน้าจอค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดแคปบ่เป็นกระจดเด้อค่ะเด้อจดจดค่ะ เอฟ ซี ท่านใดขัดกระพานเด้อค่ะพี่น้องค่ะทางช่องก็เสนอไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแนวทางตัวเลขเขาได้รุดได้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ทางช่องกะ พ่อเซียนหมดแห้งบ่หือกินข้าวเช้าแล้วบ่ค่ะพ่อเซียน
อ้าวบ่เทียนนำเอาล่ะถ้าบ่ปานใด
โอ้นำแล้ว ได้ยังกินง่ายแล้วพ่อเซียน
อืมก็ หลายอย่างอยู่ก็ เอ่อ แจ่วกุ้งนะครับ
โอ้เกี๊ยวกุ้ง
อ่าแจ่วกุ้ง ลวกผักนะ
อืม ค่ะ อ่าชัดเจนค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงฮานอยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอฟ ซี หลายๆท่านก็ โทรมาเล่นน้ำแหม่มพาโชคคุณก็บอกว่าโอ้พ่อเซียนนี่ น่ารัก ค่ะพ่อเซียนนี่แบบว่า เพิ่นให้แนวทางตัวเลขเพิ่นก็ บ่อันนี้ว่าซั่นโอ้พ่อเซียนนี่เราเป็นคน จิตใจดีเนาะว่าซั่น เอฟ ซี ก็ย่องมาหลายท่านอยู่ค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับเอฟ
ค่ะ ค่ะก็
ซีครับ
พ่อเซียนเพิ่นก็เฮ็ดแนวทางตัวเลขฝาก เอฟ ซี จังซี่ล่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อใดถ้าเลขหลุดพ่อเซียนก็ติดกระมับโลดเด้อพี่น้อง <laughs> ความดันขึ้น ค่ะพ่อเซียนกะรุ่น นำ เอฟ ซี ค่ะมื้อใดเลขเขาโอ้ยพ่อเซียนก็ดีใจนำ เอฟ ซี เพิ่นได้เงินได้คำได้ใส่ได้สอยได้ค่ากับข้าวกับน้ำยามมื้อแลงว่าซั่นพ่อเซียนว่า ค่ะ เอาจังใดก็เป็นกำลังใจให้พ่อเซียนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เอาเอาลงได้พ่อเซียนบัดนี้ ค่ะ เอากะมีหยังฝาก เอฟ ซี อีกบ่ค่ะพ่อเซียน
อ๋อพ่อเซียนก็ มื้อนี้ก็พ่อเซียนก็อวยพรให้ เอฟ ซี โชคๆหมานๆครับมื้อนี้
ค่ะ
อ่าซื้อน้อยใดก็แตกตั้งแต่เริ่ม เฉพาะกิจไปพุ่นละไล่ไปเลย
ค่ะ
สามน้อยสี่น้อยให้ เอฟ ซี แตกมื้อนี้เป็นของขวัญใกล้วาเลนไทน์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่าจะได้มีของขวัญให้ให้ลูกให้แฟนเนาะ
ค่ะ
อ่าครับมีความสุข
ค่ะ
อ่าในวันวาเลนไทน์ใกล้แล้วที่สิบสี่
ค่ะ
ครับผม โชคๆหมานๆครับมื้อ
ค่ะวันนี้เว้าเรื่องวันวาเลนไทน์
ครับผม
เอฟ ซี บางท่านเพิ่นถามมาว่าพ่อเซียนโสดอยู่บ่มี
เซียนเฒ่าแล้วพ่อเซียนบ่ค่อยหัวซาเรื่องหมู่นี้ดอกพ่อเซียนแก่แล้ว <laughs> พ่อเซียนแก่แล้ว
สรุปแล้วพ่อเซียนโสดหรือบ่โสด
ที่ว่านี่นะพ่อเซียนก็เฒ่าแล้วนะ พ่อเซียนบ่ได้หัวซาเรื่องหมู่นี้ดอกคุณแม่พระโชคเอ้ย
เอาเอาเอาจังไดก็ขอขอบคุณพ่อเซียนกลางดงสำหรับแนวทางห้าน้อยมื้อนี้เนาะพ่อเซียนเนาะ
ครับผมครับผม
อ่าเว้าหยอกพ่อเซียนซื่อดอกพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะพอได้หัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะคันซีเรียสอะไรมันกะนี่พอได้หัว
ครับ
อย่าถือซ่าเด้อแอดมินกะหยอกพ่อเซียนไปซื้อดอกพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆค่ะพ่อเซียนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ